ไปให้สุดแล้วกูไม่หยุดง่ายๆไม่ไม่ได้เข้ามาตั้งนานมันพัฒนาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมันพัฒนาเร็วกว่าประเทศไทยเราอีกเพราะอย่างนี้ไงกูเล่นของสูงเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่สงสัยหรอกทำไมช่องแม่งจะโดนแบนการซุมหัวและรวมตัวน่าจะเป็นความคิดที่ดีมากแล้วอีกสักพักไอ้พวกนี้ก็จะติดโคโรนาวิดตายห่ากันหมดกูไม่รู้หรอกนะว่าไอ้ไดโนเสาร์เชี่ยนี่มันคือพันธุ์เชี่ยอะไรแต่ที่รู้คือมันอยากกระโดดฆ่าตัวตายแน่ๆเลยมันเดินไปตรงนั้นพวกมันก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้มันไม่กระโดดลงไปส่วนกูก็ช่วยเหมือนกันนะช่วยยิงเนี่ยหลังจากที่พวกมันพยายามมานานในที่สุดไอ้เชี่ยนี่ก็ยอมกลับบ้านไปร้องไห้หาแม่น้องหัวขาวเรียกกูอีกแล้วรอบนี้จะให้กูไปไหนกันเนี่ยมึงคิดว่ากูเดินตามไม่ทันหรอนี่เลยในที่สุดไดโนเสาร์ที่กูเลี้ยงมันก็โตสักทีกูตั้งชื่อให้มันด้วยนะมันชื่อว่าโปโกะน้องตัวเล็กน่ารักดีกูเลยตั้งชื่อแบบนี้ให้อะนะไปเลยโปโกะไปผจญภัยกันแล้วก็ไปแดกหัวไอ้เชี่ยนั่นด้วยกูเจอเป้าหมายแล้วลุยกันเลยสิวะตอนแรกกูว่าจะฆ่าไอ้คอแหลมแต่กูเปลี่ยนใจมาฆ่าไอ้ขนติดคอดีกว่าขนาดกูและโปโกะช่วยกันสู้แต่ความอึดของมันนี่สุดยอดไปเลยกูนี่ยกนิ้วกลางให้เลยขี่โปโกะอยู่ดีๆก็เห็นคนใช้หมัดเทวะหลังจากที่เอาโปโกะไปเก็บก็เดินออกมาก็เจอไอ้เชี่ยนี่แกมึงมานี่ดิกูกับน้องหัวชมพูลุมกระทืบมันอย่างเมามันแต่มันไม่ตายสักทีเนี่ยดิขนาดสองลุมหนึ่งนะเนี่ยมันพยายามจะหนีไล่แดกหัวมันเลยสลายไปซะไอ้เชี่ย เยี่ยมหลังจากที่ฆ่าไดโนเสาร์ไปหลายตัวก็ขึ้นมาพักผ่อนแล้วก็เห็นน้องหัวชมพูกำลังมีความสุขกับไอ้กระป๋อมทะเลอยู่พอดีกูเป็นคนทำบุญบ่อยกูเลยโยนอาหารให้มันแดกแต่มันเสือกไม่แดกเนี่ยดิอันนั้นเนื้อน่าจะบูดกูโยนให้อีกอันแล้วกันอ่ะมึงแดกซะไอ้เชี่ยนี่ไม่แดกห่าอะไรเลยงั้นเอานี่ไปเลยสัตว์กูให้ถ้ามึงไม่แดกกูจะแดกมึงแล้วนะไอ้กระป๋อมทะเลสีขาวฟ้าหรือที่อะไรนะน้องหัวขาวบินมาแบบพระเจ้าแล้วโยนดาบพระเยซูให้กูถ้าจะให้กูบอกประสิทธิภาพของดาบเชี่ยนี่มันก็น่าจะคล้ายๆกับไม้กวาดโรงเรียนที่เอาไว้ทุบหัวเพื่อนรู้สึกว่าพวกมันจะไม่ทนมันเลยสร้างสวนน้ำ Thailand Network ขึ้นมาส่วนมึงไม่เกี่ยวออกไปไอ้ตัวประกอบนี่มึงอยากตายเลยไงเนี่ยออกมาจากสวนน้ำเนี่ยเดี๋ยวกูแดกหรอกไอ้เชี่ยนี่กูกำลังจะแดกมันแล้วแต่มันก็หายตัวไปอย่างปริศนากูรู้ว่ามึงอยากจะแดกแต่ขนาดกูยังไม่ได้แดกมึงก็อย่าไปหวังอะไรเลยดังนั้นเราควรไปจากที่นี่ในที่สุดสวนน้ำเราก็เสร็จความสนุกนี่มัน ไม่สนุกเลยกูจะให้โอกาสไปเข้าสุดท้ายแดกเนื้อที่กูให้ซะไอ้เชี่ยนี่วันแล้ววันเล่ากูให้อาหารมันมันก็ไม่แดกสักทีที่น้องหัวชมพูให้ทำไมเสือกแดกวะเดี๋ยวกูแดกมึงแทนเลยไอ้เชี่ยนี่พอคิดไปคิดมากูลืมไปว่าไอ้กระป๋อมทะเลมันต้องแดกพืชแน่ๆกูเลยไปหาพืชผักดีกว่าอ่านี่แหละพืชเชี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้เหมือนตับเลยชิบหายแดกแม่งเอาล่ะกูเอาอาหารมาให้แล้วโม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 มาแดกใส่เชี่ยนี่เอานี่ไป
ถ้ามึงไม่แดกกูจะแดกมึงจริงๆแล้วนะไอ้สัตว์นี่
ไม่มีอะไรดีกว่าการยืนดูน้องหัวฟ้ากำลังเศร้าและฝนตกในเวลาเดียวกันมันช่างให้บรรยากาศความแซดจริงๆเลยเดี๋ยวนะนั่นมันเทียบเกตจะรอเชี่ยอะไรกันอีกล่ะกูลืมไปว่ากูไม่มีเวลลดอาการเครียดโดยการมาเล่นน้องไก่ของน้องหัวชมพูหน่อยดีกว่าแล้วจากนั้นกูก็หาทำโดยการจะตีน้องหัวฟ้าไม่ตกลงไปแต่เสือกไม่ตกแต่พอมาตีกูเท่านั้นแหละกูร่วงเฉยเลยไม่อะกูง่วงลงเองแหละตัดมาทีการถ่ายคลิปอีกวันหนึ่งกับการเอาไอ้เชี่ยบอลมาด้วยซึ่งแน่นอนว่าถ้ากูเอามันมาความวุ่นวายก็ทวีคูณไปถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ แน่ๆเออนกตัวนี้มันเจ๋งดีเว้ยมันบินได้ด้วยแล้วหลังจากนั้นไม่นานกูก็เลยทำการพาไอ้เชี่ยบอลมาเลือกไข่ไดโนเสาร์เพื่อจะเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงอะนะและหลังจากนั้นน้องหัวขาวก็มาเรียกกูให้ไปเลือกไดโนเสาร์ตัวใหม่มาเลี้ยงอะนะคราวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเว้ยซึ่งน่าสนใจแน่นอนและหลังจากนี้ก็คือการรอน้องหัวขาวสร้างกรงแล้วก็สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กำลังวิ่งหนีบางอย่างอยู่นี่มันชี้อะไรเนี่ยน้องหัวขาวมึงเอาชี้อะไรให้กูเนี่ยไข่ไก่หรือไงเนี่ยน้องหัวขาวบอกว่าใจเย็นแล้วก็รอจนกว่ามันจะเติบใหญ่แล้วหลังจากนั้นมันก็โยนของบางอย่างมาให้กูซึ่งแน่นอนว่ากูไม่เข้าใจว่ามันคือชี้อะไรแล้วอยู่ก็มีคนตะโกนบอกว่ามันเกิดเหตุฆาตกรรมฆ่าต้นไม้อีกแล้วรอบที่สองกูเลยทำการช่วยชีวิตต้นไม้ต้นนี้ไว้แบบรอดแบบหวุดหวิดแต่รู้สึกว่าน้องหัวขาวจะช่วยผิดวิธีนะมึงจะสร้างน้ำตกหรือไงเนี่ยตอนแรกกูจะคิดว่าตามหาตัวฆาตกรยังไง ดีแต่พอกูคิดไปคิดมาไอ้คนที่เดินผ่านหน้ากูเมื่อกี้นี่แหละน่าสงสัยที่สุดแล้ววิ่งหนีขนาดนี้มันเป็นฆาตกรแน่ๆเลยชิบหายแล้วหลังจากนั้นไม่นานกูเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันมาแค่อัปเกรดชุดมันไม่ได้วิ่งหนีกูแต่อย่างใดแม่งเอ้ยอดฆ่าเลยเวรเอ้ยกูยังคงตามหาตัวคนร้ายแบบไม่หยุดหย่อนเอาเป็นว่าช่างเรื่องแม่งฆาตกรนั่นแหละมาฆ่าไดโนเสาร์เล่นแม่งดีกว่าแล้วมันก็สลายหายไปขนมไดโนเสาร์เดินเล่นอยู่ดีๆอยู่ๆตากูก็สว่างมึงมาตัวตัวกูเนี่ยคอแหลมสิ่งใดที่เป็นสิ่งมีชีวิตกูฆ่าหมดแหละไม่ว่าจะไม่มีชีวิตกูก็ฆ่าอยู่ดีและหลังจากนั้นกูกับไอ้บอลก็เกลียดขี้หน้ากันขึ้นมาเฉยแล้วก็เลยบวกตัวตัวกันแบบพระเอกและไอ้โกงซึ่งแน่นอนว่ากูไม่ได้รับบทเป็นพระเอกแต่กูรับบทเป็นนางเอกต่างหากมึงตายซะไอ้สัสนี่แม้แต่เพื่อนกูก็ไม่สามารถต้านทานความน่ารักของกูได้คิดว่าหนึ่งรุมสองแล้วมึงคิดว่ากูจะเอาชนะไม่ได้หรือไงวะตายซะไอ้พวกเชี่ยและไอ้สองตัวนี้ก็รุมตีกูแบบหน้าตัวเมียชิบหายเลยแล้วกูให้มันไปคุยกับลำมะม่วงรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วจากนั้นกูก็ทำการฆ่ามันวนลูปงั้นไปเรื่อยๆเมื่อต่ำกว่ายี่สิบรอบจนในที่สุดกูก็ตายหาเพราะกระสุนเด้งเข้าหน้ากูพอกูตื่นขึ้นมาก็ทำให้กูรู้ว่ามีคนกำลังจะโดนฌาปนกิจอีกแล้วกูกับน้องขาวจึงช่วยกันดับไฟจนสถานการณ์กลับมาเป็นปกติมั้งนะไอ้เชี่ยนี่กำลังจะยิงกูทิ้งแต่น้องผมตาก็โดดมารับกระสุนแบบพระเอก เอ็ม วี กูเลยทำการฆ่ามาทิ้งแบบนางเอก เอ วี กูรู้ว่าเรื่องจะจบแล้วแต่ไอ้เชี่ยนี่แม่งยังไม่หยุดมันยังมาตีกูไม่เลิกกูเลยฆ่ามันไปรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแต่ที่รู้คือมันจะมาฆ่ากูแน่ๆเลิกมาตีกูสักทีไอ้เชี่ยดิไอ้เชี่ยนี่มันไม่หยุดกูเลยเปิดโหมดพระเจ้ามึงทำเชี่ยอะไรกูเมื่อกี้ไอ้สัตว์นี่หลังจากนั้นพวกกูก็มานั่งกอดเข่าคุยกันแล้วก็ปรึกษาว่าเราควรจะตัดจบใช่ไหมใช่